สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีนะคะ คุณลูกค้าร้านบอยทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้เจอกับเซลล์แนนซี่คนนี้เหมือนเดิมค่ะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ แนนนะคะจะมาแนะนำค่ะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถ MPV นะคะ หรือรถ 7 ที่นั่งขนาดใหญ่นะคะ แต่ราคาสบายกระเป๋า ราคารถอีโก้คาร์เลยก็ว่าได้ค่ะ คุณลูกค้า จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นะคะ จะต้องเป็นเจ้ารุ่นนี้เลยค่ะ แทนแทน เจ้าตัวนี้นะคะคือรถ Toyota Innova นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรถ MPV ขนาดใหญ่นะคะ มีทั้งหมด 7 ที่นั่งนะคะ คุณลูกค้า เรียกได้ว่าตอบโจทย์นะคะ คุณลูกค้าที่เป็นครอบครัวนะคะ ต้องการรถอเนกประสงค์ ที่รูปทรงสวยทันสมัยนะคะ ภายในกว้างขวาง แถมยังดูหรูหราและไม่เทอะทะเกินไปนะคะ จะต้องเป็นเจ้า Toyota Innova รุ่นนี้ค่ะสำหรับรุ่นของเขานะคะ Toyota Innova 2.0G ปี 2009 คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 เบนซินนะคะ คุณลูกค้า 4 สูบ 16 วาล์วค่ะ คุณลูกค้า VVTi นะคะ มีทั้งหมด 136 แรงม้าค่ะ เรียกได้ว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ ที่อยากได้รถสภาพดีสภาพสวยแน่นอนค่ะคุณลูกค้าเอาละค่ะ เดี๋ยวแนนจะพาชมภายในนะคะ และสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ที่คุณลูกค้านะคะ จะได้รับจากเจ้า Toyota Innova คันนี้ค่ะ แล้วอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ เดี๋ยวแนนจะมาบอกราคาให้นะคะว่าคันนี้นะคะ ราคาพิเศษสุดๆค่ะ อยู่ที่ไม่เกิน 300,000 แน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะจัดให้กับลูกค้าบอยรถบ้านทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาชมออปชั่นและภายในของเขากันก่อนค่ะ ค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวแนนจะมาชมภายในกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ จะมีแอร์แบ็กคู่นะคะ แล้วก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ระบบแอร์ด้านในนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เครื่องเสียงนะคะของเจ้าของเก่าเนี่ยเขาได้เปลี่ยนมาแล้วนะคะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ คุณลูกค้าสามารถเล่นนะคะ USB Bluetooth นะคะ CD DVD ได้เลยนะคะสำหรับ Innova คันนี้นะคะ เป็นรถบ้านค่ะคุณลูกค้าไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะ ลูกค้าบางคนอาจจะกลัวว่าเป็น Innova เนี่ยเป็นรถแท็กซี่มาหรือเปล่านะคะ เป็นรถแท็กซี่ไหม เคยรับแล้วก็วิ่งเยอะไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะ เป็นรถบ้านค่ะ เจ้าของเอามา turn รถกับที่ร้านไปนะคะ ใช้งานกันครอบครัวพ่อแม่ลูกนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้สวยแน่นอนแล้วก็เป็นรถบ้านค่ะคุณลูกค้า หมดกังวลใจเรื่องนั้นไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวนั้นนะคะจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปชมด้านหลังนะคะว่าเขามีที่นั่งทั้งหมดเนี่ยกี่ที่นั่งกับครอบครัวของคุณลูกค้าเนี่ยพอที่จะนั่งได้ไหมและสะดวกสบายพอไหมค่ะ ค่ะเดี๋ยวแนนจะพาชมด้านหลังนะคะว่าเจ้า Innova คันนี้มันมีทั้งหมดกี่ที่นั่งนะคะแทนแทนเอาค่ะ ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าจะมีทั้งหมดนะคะ7ที่นั่งนะคะเป็นที่นั่ง3แถวนะคะแล้วก็มีแอร์ด้านบนนะคะ2แถวนะคะคุณลูกค้าเรียกได้ว่าเย็นแน่นอนนะคะคุณลูกค้าอาจจะกลัวว่ามันจะไม่เย็นหรือเปล่านะคะแอร์จะส่งมาพอไหมพอแน่นอนค่ะเพราะว่าแต่ละล็อกของเขาเนี่ยจะมีแอร์อยู่ด้านบนด้วยนะคะสำหรับที่นั่งตรงนี้ค่ะคุณลูกค้ามีทั้งหมดนะคะ7ที่นั่งเป็น3แถวใช่ไหมคะเบาะตรงนี้ลูกค้าสามารถพับได้พับและนำขึ้นมาแขวนได้นะคะหรือว่าครอบครัวไหนที่ว่าครอบครัว เยอะนะคะก็สามารถดึงขึ้นมานะคะแล้วก็เป็น7ที่นั่งได้เลยค่ะคุณลูกค้าโอ้โห อย่างที่แนนบอกเลยค่ะเจ้า Innova ตัวนี้นะคะสุดยอดรถ MPV นะคะในประเทศไทยที่ได้รับการตอบรับดีมากๆนะคะเพราะราคาของเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่แพงมากนะคะค่อนข้างจะไม่แพงมากแล้วยิ่งเป็นมือสองนะคะถ้าลูกค้าได้รถสวยรถดีสภาพกิ๊บๆแบบนี้ไปนะคะนั้นบอกเลยว่าคุณลูกค้าคุ้มค่ามากๆแน่นอนค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวแนนจะมาเปิดราคาเลยนะคะสำหรับเจ้า Innova คันนี้นะคะย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะคุณลูกค้า Toyota Innova นะคะปี 2009 ค่ะตัว 2.0G นะคะคันนี้สีขาวนวลๆตัวนี้นะคะนั้นเปิดราคาให้สำหรับลูกค้าคนพิเศษสุดของบอยรถบ้านค่ะราคาเพียงนะคะ 289,000 บาทค่ะโอ้โห 289,000 บาทซื้ออีโก้คาร์ยังไม่ได้เลยค่ะคุณลูกค้าแต่เงิน 289,000 บาทของคุณลูกค้าสามารถซื้อรถ MPV คันนี้ได้นะคะบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่เป็นลูกค้าร้านบอยรถบ้านอยู่แล้วนะคะเป็นลูกค้าเก่านะคะรับส่วนลดพิเศษอีก 10,000 บาทค่ะถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นลูกค้าเก่าของบอยรถบ้านนะคะเข้ามาได้เลยค่ะติดต่อมาที่เซลแนนคนนี้ได้เลยนะคะรับส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทค่ะ แล้วลูกค้าคนไหนนะคะที่เป็นลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะคะเอกสารชัดเจนนะคะสามารถดาวน์ต่ำที่ 0% ได้เลยค่ะสำหรับ Innova คันนี้นะคะเริ่มต้นผ่อนนะคะไม่เกิน 6,000 บาทค่ะไม่ต้องถามนะคะวันละ100 กว่าบาทนะคะแต่ได้รถ7ที่นั่ง MPV คันนี้ไปใช้นะคะนั่นบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะวันนี้ขอฝากคำคมไว้ด้วยนะคะในทุกๆคลิปนั้นจะมีคำคมมีมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะคะถ้าในหัวเรามีแต่ความกลัวนะคะแล้วเราจะตามความฝันได้ยังไงนะคะคุณลูกค้าอย่าลืมนะคะให้แนนนะคะและบอยรถบ้านได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะของคุณลูกค้าทุกท่านนะคะขอฝาก Innova คันนี้นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวราคาไม่แพงอยู่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะเซลแนนนะคะก็ต้องขอกราบลาลูกค้าร้านบอยทุกท่านไปณที่นี้นะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ว่าแนนจะมารีวิวคันไหนนะคะ พาเพื่อนๆชมรถรุ่นไหนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามไว้ด้วยนะคะ หรือว่าใครนะคะสนใจรถอยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อยากจะคุยกับเซลแนนโดยตรง ก็ที่ลิงก์ไลน์ที่น้องๆปักไว้ได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เซลแนนซี่ตัวเล็กๆ คนนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ให้แนนด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วจริงๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ แนนจะมาแนะนำรถสวยๆ กับราคารถพิเศษสุดๆ อีกต่อแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ